สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่ ONSIDE อยู่ผมธนาอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้ผมนำเรื่องราวหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนการในฤดูกาลหน้ารวมถึงตลาดซื้อขายนักเตะก็ยังมีอัปเดตกันเข้ามาอยู่นะครับก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจของทีมลิเวอร์พูล วันนี้นะผมบอกเลยคุณผู้ชมครับมันมีสิ่งที่ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่ไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนงานที่อาร์เนอร์ สล็อตเคาะเองวางเอง รวมถึง การพูดคุยการ manage เบื้องหลังนะครับที่อาร์เนอร์ สล็อตจะเป็นคนคุมเกมในฤดูกาลหน้าเนี่ยเราจะเห็นบทบาทของอาร์เนอร์ สล็อตที่แตกต่างออกไป นะฤดูกาลนี้เราเห็นเพียงแค่ว่าเขาเป็นโค้ชเป็นเฮดโค้ชไม่มีการจัดการอะไรนอกเหนือจากการทำหน้าที่ฝึกซ้อมนอกเหนือจากการทำหน้าที่เป็นโค้ชแต่ฤดูกาลหน้าเนี่ย เรามีสิ่งที่อาร์เนอร์ สล็อตวางแผนไว้เองเรามีสิ่งที่ อาร์เนอร์ สล็อตนะ manage ทุกอย่างนะครับร่วมกันกับทีมงานเบื้องหลังสตาฟนะครับไม่ว่าจะเป็นไมเคิลเอ็ดเวิร์ดรวมถึงริชาร์ดฮิลก็ต้องบอกเลยว่า ส่วนหนึ่งมาจากการร้องขอหรือการ สั่งการของอาร์เนอร์ สล็อตครับ เรื่องแรกครับคุณผู้ชม เรื่องแรกนี้โอ้โหเป็นการหวนกลับมาทัวร์พรีซีซั่นที่เอเชียอีกครั้งหนึ่งของลิเวอร์พูลนะครับ การกลับมาในครั้งนี้ต้องบอกว่า ฤดูกาลของอาร์เนอร์ สล็อตซีซั่นแรกที่ไปพรีซีซั่นนะคุณผู้ชม ต้องบอกเลยครับว่าอาร์เนอร์ สล็อตนั้นเลือกให้ทีมไปพรีซีซั่นที่ สหรัฐอเมริกาแล้ว เราเนี่ยก็ผลงานดีไม่ใช่น้อยครับแต่พอมาถึงซีซั่น ที่จะถึงนี้นะครับการพรีซีซั่น เราจะกลับมาพรีซีซั่นที่เอเชียอีกครั้งหนึ่งโดยจะไปเริ่มที่ประเทศจีนครับคุณผู้ชมอาร์เนอร์ สล็อตจะพาพลพรรคหงส์แดงจะพาทีมยกกำลังไปถึงถิ่นมังกรเลยทีเดียวครับโดยจะเริ่มต้น การดวลกับ AC มิลานอันนี้มีการเคาะชื่อมาแล้วว่าจะเป็นการดวลกับ AC มิลาน ต่อมาครับคุณผู้ชม ต่อมาจะ ไปจีนนะแล้วก็ ไม่ใช่สิครับ ฮ่องกงก่อนกับ AC ต่อมาไปจีนแล้วก็ญี่ปุ่นซึ่งก็เป็นการไปญี่ปุ่น ในการพรีซีซั่นในช่วงฤดูร้อนเป็นครั้งแรกของลิเวอร์พูลด้วยอาจจะเป็นการเอาใจแฟนๆของวาตารุเอนโดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่เชื่อว่าสาวกหงแดงพลพรรคหงแดงทุกหมู่เหล่าที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย อาจจะมีการ เดินทางนะครับไปดูการพรีซีซั่นของทีมลิเวอร์พูลเนี่ย ถึงประเทศจีนฮ่องกงแล้วก็ญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวก็ถือโอกาสไป เที่ยวด้วยนะครับก็อาจจะมีหลายสื่อที่นำภาพบรรยากาศหรือการฝึกซ้อมการแข่งขันพรีซีซั่นการเตรียมตัวเนี่ยไป ญี่ปุ่นไปฮ่องกงและจีน แต่ยังไม่มีทีมที่แบบ เคาะแบบ ชัดเจนครับว่าจะอุ่นกับทีมใดบ้างมีเพียงการเปิดชื่อของ AC มิลานมาทีมเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชม ต่อมาครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของกองหน้าที่ ก็ต้องบอกว่าครั้งนี้ อาร์เนอร์ สล็อตเป็นการเคาะเองนะครับ รายงานของเอียนรอยนะครับคุณผู้ชมสายข่าวหงแดงเขาบอกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับกองหน้าของลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าเนี่ย มันมาจากการจัดการของชายผู้นี้ครับอาร์เนอร์ สล็อตซึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้จะบอกอะไรได้หลายอย่างเกี่ยวกับทิศทางในอนาคตของแนวรุกของทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเอียนรอยนำภาพของ ไอ้เจ้า ดิโก้โชต้าขึ้นปกเนี่ย เป็นเพราะ อาจจะมีการขยับในตัวของดิโก้โชต้าหรือเปล่าหรืออาร์เนอร์ สล็อตจะมีการพิจารณายังไงเกี่ยวกับดีลของดิโก้โชต้าแล้วก็กองหน้าคนอื่นๆของลิเวอร์พูลซึ่งก็ต้องบอกว่า หน้าที่หลักของทีมงานเบื้องหลังนะครับโดยการนำของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลเนี่ย คือ ด้วยตำแหน่งหน้าที่นะ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดคือ <coughs> ไม่ใช่สิครับ CEO of Football คือ หัวหน้าส่วนงานฟุตบอลของลิเวอร์พูลแต่ริชาร์ดฮิลเนี่ยคือผู้อำนวยการกีฬาคือคนที่จะจัดการในเรื่องของการ ดิวนักเตะซื้อหรือขายหรือปล่อยยืมอะไรทำนองนี้มันอยู่ภายใต้การดูแลของ ริชาร์ดฮิลซึ่ง ก่อนหน้านี้เราเห็นว่าเอ้ยเนี่ย นะครับ ไอ้ริชาร์ดฮิลเนี่ยมันทำงานมาสัก1ซีซั่นได้แล้วเนี่ย การทำงาน2ตลาดของ ไอ้ ริชาร์ดฮิลก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับการทำงานของริชาร์ดฮิลที่ดูจะประสบความสำเร็จที่สุดคือการไปดิวอาร์เนอร์สล็อตมาสู่ทีมลิเวอร์พูลแต่ในแง่ของการซื้อตัวผู้เล่นมาใช้งานเนี่ย โอ้โห ผมขอใช้คำว่าสอบตกสำหรับริชาร์ดฮิลแต่สำหรับตัวอาร์เนอร์สล็อตเองพอเห็นแล้วว่าเฮ้ยฮิลแม่งทำงานอาจจะใช้คำว่าไม่ได้เรื่องก็ได้หรืออาจจะยังไม่ได้โชว์ฝีมือแบบเต็มที่ก็ตามแต่คุณผู้ชมครับ อาร์เนอร์สล็อตจะเข้ามามีบทบาทตรงนี้ร่วมกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ริชาร์ดฮิลในการเลือกตัวผู้เล่นในการเสริมทัพหรือปล่อยตัวผู้เล่นใครที่อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตก็จะถูกหิ้วมาพรีซีซั่นที่เอเชียด้วยแต่ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชม ใครที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตแล้ว ก็จะถูก ปล่อยตัวออกจากทีมไป ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการยืมตัวหรือขายขาดนะครับ ก็ต้องรอติดตามดูกัน แต่ผมว่าตามรายงานของเอียนรอยเนี่ยนะครับที่มีภาพของดิโอโก้โชต้าขึ้นปก ผมว่ามันมีนัยยะอะไรบางอย่าง ไม่แน่นะครับ เราก็อาจจะเสียดิโอโก้โชต้าไปในซีซั่นนี้ก็เป็นได้ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยให้ทีมจากซาอุ ซื้อตัวไป <coughs> ขออภัยครับ <coughs> หรือแม้กระทั่งครับคุณผู้ชม หรือแม้กระทั่งการที่ขายคืนให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ก็อาจจะเป็นไปได้ในดีลนี้ ส่วนเรื่องต่อมาครับคุณผู้ชม อาจจะหนีไม่พ้น เรื่องของ ไอ้เจ้า เทรนต์นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อสเตเดียมแอสโตรถึง บทบาทในทีมลิเวอร์พูลว่าเอ้ยใครมีความสำคัญบ้างในห้องแต่งตัวในสนามนะครับ เจ้าเทรนต์เนี่ยก็บอกว่าเมื่อมองภาพรวมแล้วนะ ไม่ใช่แค่แนวทางสำหรับลิเวอร์พูลเท่านั้นที่ดูเหมือนว่าจะมีความ ยังไงล่ะครับ คือก็แน่นอนแหละในสนามเนี่ย เรา ให้ความสำคัญกับทุกคนแต่ผู้ที่มีภาวะผู้นำแล้วก็เป็นผู้นำทั้งในแง่ของการนำอย่างเป็นทางการคือเวอร์จิล ฟานไดค์ที่เป็นกัปตันทีม แล้วก็ผู้นำในห้องแต่งตัวที่มีอิทธิพลต่อทีมอย่างมาก ก็ต้องยอมรับว่าเทนเนี่ยยกย่องโมซาลาห์นะครับ ยกย่องโมซาลาห์ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในห้องแต่งตัวอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นบทบาทของท่านรองเจมส์มิลเนอร์นะคุณผู้ชม คือเจมส์มิลเนอร์เนี่ยไม่ได้เป็นกัปตันทีม แต่พออยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยบทบาทของเขาคือ อันดับหนึ่งเลยครับ เหนือ ทางด้านจอร์แดนเฮนเดอร์สันซะด้วยซ้ำเนี่ยฮะ ในแง่เดียวกันคือในสนามเนี่ยเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นกัปตันทีม เป็นผู้นำในสนามแต่ในห้องแต่งตัว ทุกคนจะยอมรับว่าโมซาลาห์เป็นผู้นำในห้องแต่งตัว เป็นคนที่จะคอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับ พอฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย ผมพิจารณาจากคำพูดของเทรนต์อาร์โนที่มีต่อโมซาลาห์นะ การที่เราเสียเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไป อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบเท่ากับการที่ เราเสียโมซาลาห์ไป ซึ่งก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับริชาร์ดฮิวไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอาร์เนอร์สล็อตจะต้องขยายสัญญาหรือต่อสัญญาโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้ได้ เพราะ รองกัปตันอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็ยอมรับเองแล้วว่าในห้องแต่งตัวเนี่ยคนที่มีอิทธิพลต่อทีมมากที่สุดคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์และในสนามก็เช่นเดียวกัน คือเขาเป็นคนที่ยิงรวมจ่ายมากมากที่สุดในทีม ตลอดระยะเวลาที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่กับเรามานะคุณผู้ชม ตลอดระยะเวลาที่ เขาอยู่กับเรามาเทรนต์อาร์โนยอมรับอย่างสุดซึ้งจากก้นบึ้งของหัวใจว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์คือคนที่มีอิทธิพลมากๆทั้งในและนอกสนาม ซึ่งเราในฐานะแฟนบอลเนี่ยก็ ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าคิงโมโมฮัมเหม็ดซาลาห์คือคนคนนั้นที่จะนำพาลิเวอร์พูลไปสู่ความสำเร็จในแง่ของการคว้าถ้วยโทรฟี่ต่างๆ อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชม เทรนต์ยกย่องโมซาลาห์แบบนี้แล้วยังกล่าวต่อไปอีกนะครับว่าเฮ้ย ผมในฐานะเพื่อนร่วมทีมเนี่ย พูดถึงคนที่สนิทมากที่สุด ผมว่าโมเนี่ยแหละ ที่สนิทกับผมมากที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมา ในสนามเนี่ย เราเคารพสไตล์ของกันและกัน ซึ่ง ตัวผมเองก็ร่วมงานกับโมซาลาห์มานาน รวมถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สัน เราทั้ง3คนเนี่ยเข้าขากันอย่างมากในการทำเกมรุกฝั่งขวาของลิเวอร์พูล เขาใช้คำว่าอย่างนี้นะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะ เขาใช้คำว่า เป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมทีม นะในฝั่งขวา ที่ดีที่สุด ที่ เคยร่วมงานมา โอ้โห นอกจากจะยกย่องแล้วก็ยังพูดไปในแง่ที่ว่านี่แหละคือคนที่ทำงานร่วมกันแล้วเข้าขาที่สุด โอ้โห ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย มึงจะทิ้งคนที่เข้าขาที่สุด ไปหากับคนที่สนิทในแง่ของการเล่นทีมชาติเนี่ย ผมว่าแม่ง อาจจะใช้คำว่าใจร้ายเกินไปสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ที่แม่งร่วมงานกันมาตั้งนานแล้วจะทิ้งบทบาทตรงนี้ไป อย่างไรก็ตามครับ เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะคุณผู้ชม ที่เขาจะเลือกอาชีพการค้าแข้งของตัวเอง มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปหยุดยั้งความคิดหรือความฝันของใครก็ตามได้นะคุณผู้ชม ยกตัวอย่างนิดนึง ตัวผมเองเนี่ยมันก็มีความฝันที่ผมอยากจะเดินไปให้ถึง แต่หลายคนก็ปฏิเสธว่าเฮ้ยแม่งมันเกินไปมันอาจจะ คือมันทำแล้วเหนื่อยอะไรแบบนี้ก็มีหลายคนที่จะมาคอยพูดกรอกหูผมเหมือนกัน แต่ผมก็ ต้องยอมรับว่าผมก็ไม่ได้เชื่อคำพูดใครเลย แม้แต่คนเดียว แม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือ เพื่อนที่สนิทที่สุดก็ตามแต่นะ ผมเชื่อมั่นในตัวเองว่าผมจะไปถึงตรงนั้นให้ได้ เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะถูกใจเราหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะอันนี้ฝากไว้ให้กับ ทุกคนนะ อย่าไปเกลียดชังอะไรเจ้าเทนมากนักเลย เราก็เคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้วไม่ใช่หรอครับ ที่เฮ้ย ไอ้เจ้า คูตินโญ่หรือแม้กระทั่ง ใครอะไมเคิลโอเว่นนะครับ รวมถึงคนอื่นๆก็ตามแต่นะครับ เราต้องเคารพการตัดสินใจของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วยนะคุณผู้ชม ฝากไว้ตรงนี้ครับ ส่วนคนต่อมาที่จะต้องบอกว่าอาจจะถูกโปรโมทขึ้นมาแทนที่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็เป็นได้ครับคุณผู้ชม นั่นก็คือคอนเนอร์แบรดลีย์ซึ่งมีหลายสื่อนะครับที่พูดถึงคอนเนอร์แบรดลีย์ในทิศทางที่ว่าเขาเนี่ยแหละคือตัวแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ มีของดีอยู่ในทีม แล้วจะ ไม่ต้องไปแบบขนขวายหาตัวแทนของเทรนต์ให้ยากลำบากเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจอห์นกิฟสันบอก รวมถึงเดียนฟิลเว็บนะครับก็พูดถึงคอนเนอร์แบรดลีย์ว่า เฮ้ยเนี่ยแบรดลีย์เขากลับมาซ้อมได้แล้วนะ แล้วก็แน่นอนว่าในซีซั่นหน้าเขาจะถูกโปรโมทขึ้นมาเป็น กองหลัง เบอร์หนึ่งของทีมในตำแหน่งแบ็คขวานะคุณผู้ชม รวมถึง SMX LFC หรือเบนเนี่ย <coughs> คนนี้ อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงในแง่ของการถูกยอมรับอย่างวงกว้าง แต่ในแง่ของการทำสื่อนะครับ Anything Liverpool Anfield Sector LFC Transfer Room ต่างก็ยอมรับสื่อนี้ว่า มีความน่าเชื่อถือได้นะ แต่ ผมขอวิเคราะห์ตรงนี้นะว่า อาจจะเป็นสื่อ tier 2นะครับ อาจจะไม่ใช่สายหงส์หลักๆ ฟังสิ่งที่ไอ้เจ้าเบนพูดถึง คอนเนอร์แบรดลีย์นะคุณผู้ชม เบนเขาบอกว่า หากข่าวของคอนเนอร์แบรดลีย์เป็นความจริงนี่ถือเป็น โอกาสครั้งใหญ่สำหรับฤดูกาลหน้าของเขาแล้ว ตีความคือเนี่ยฮะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าเขาจะถูกโปรโมทขึ้นมาเป็น กองหลังในตำแหน่งแบ็คขวาเบอร์หนึ่งของทีม รอติดตามกันครับในซีซั่นหน้า หากเราไม่สามารถหาตัวแทนแบบอย่างเป็นทางการในที่ว่างของสล็อตของ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้คอนเนอร์แบรดลีย์ผมว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่แย่สำหรับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาของทีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็รอติดตามกันในซีซั่นหน้า ส่วนไอ้เจ้าหลุยส์ดีอาร์ตครับคุณผู้ชมก็ยังเป็นคำถามที่จะต้องพูดถึงจะต้องนำมาถกเถียงกันอยู่ไม่น้อย เพราะล่าสุดครับคุณผู้ชมฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้พูดถึง เจ้าหลุยส์ดีอาร์ตลูโชหรือนักเตะพลังใบอะไรก็ตามแต่ที่คนจะเรียกนะครับ เขาบอกว่า ข้อมูลในมือที่มีอยู่ณตอนนี้ ไม่มีความคืบหน้าใดๆที่เป็นรูปธรรมสำหรับหลุยส์ ดิอาซ ในแง่ของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับหลุยส์ ดิอาซ มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะออกจากทีม อันนี้ไม่สามารถการันตีได้ นี่คือคำพูดของฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวสายการซื้อขายสายตลาดนักเตะที่ก็ต้องยอมรับว่า พูดถึงหลุยส์ ดิอาซอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับคุณผู้ชม ส่วนคนนี้ครับคุณผู้ชม ดาร์วิน นูนเยสก็แน่นอนว่ายังคงถูกพูดถึงในแง่ของการซื้อขายการที่จะปล่อยไอ้เจ้าดาร์วิน นูนเยสออกจากทีมล่าสุดครับคุณผู้ชม นอกจากไอ้ สาลิกาดงนะครับ ก็ยังมีเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ดูเหมือนว่าจะมีการขยับเข้าใกล้จะมีการพิจารณาที่มากขึ้นเกี่ยวกับการดึงตัวดาร์วิน นูนเยสไปร่วมทีม ตามรายงานของทีมท็อกเนี่ยก็ระบุว่ากองหน้าตัวเป้ารายนี้นะครับคุณผู้ชมถูกจับตามองอย่างมากสำหรับทีมนิวคาสเซิลรวมถึงนอตติงแฮมฟอเรสต์นะก็เริ่มมีการสอบถามมาเบื้องต้นแล้ว อันนี้ก็ รอดูครับว่าซีซั่นนี้ ดีลของดาร์วิน นูนเยสจะลงเอยอย่างไรนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของดาร์วิน นูนเยส ใครที่สงสัยเรื่องของนูนเยสก็ยัง สอบถามเข้ามาได้นะครับว่าเอ้ยมีสื่อไหนที่สนใจเขาบ้างเอ้ยไม่ใช่สิครับมีทีมไหนที่สนใจเขาบ้างมีทีมไหนที่อยากจะดึงตัวดาร์วิน นูนเยสไปร่วมทีมหรือเราจะใส่เขาในการเป็นออปชั่น ซื้อใครได้บ้าง นะครับยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ อิซักรวมถึงฮูเลียน อัลวาเรสก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรายงานไปก็ตามแต่นะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ <coughs> ต่อมาครับ ก่อนจะทิ้งท้ายกันครับคุณผู้ชม โอ้โห โปรสปอร์ตโดยโรมาเนียเอาเลตคุณผู้ชมครับรายงานเรื่องของไอ้เจ้าอันเดรราเตอูนะครับแบ็คขวาวัย 26 ปีของราโยบาเยกาโน อายุเท่ากันกับเทรนต์อาโนนะครับแต่ว่า ในแง่ของความสำเร็จหรือในแง่ของฝีเท้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับ ไอ้เทรนต์เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เอ้ย เอามันมาเพื่อที่จะเบียดแย่งตำแหน่ง กันในทีมเนี่ย สมมุติ worst case อาจจะไม่ใช่คำว่า worst case แล้วนะขณะนี้คือ เราเสียเทรนต์ให้กับมาดริด เรามีแบดลี่เรามีคาวินแรมซี่ที่ไปเล่นยืมตัวที่แม้ว่าตอนนี้จะเป็นดาวรุ่งก็ตามแต่ก็พร้อมที่จะให้อาร์เนอ สล็อตเลือกใช้งานได้ นะครับอาจจะเป็นกองหลังเบอร์3หรือเปล่าอะไรแบบนี้เราก็ยังเป็น ไอ้คาวินแรมซี่ก็ยังเป็นตัวเลือกไล่เรียงกันใหม่อีกครั้งครับคุณผู้ชม คาวินแรมซี่ คอนเนอร์แบตรี่นะครับ รวมถึงเชลมี่ฟิมปงถ้าเราได้มาแล้วก็ไอ้เจ้า ไอ้อันเดรลาติอูเนี่ย4ตัว ถ้าเกิดเอามาแบบ อยู่รวมกันแล้วก็ หาจุดลงตัวหาแบบเขาเรียกยังไงครับ คือให้มันกดดันกันให้มันแย่งตำแหน่งกันนะครับ รีดศักยภาพออกมาให้ได้มากที่สุด อันเดรลาติอูเนี่ยไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่ว่า คือเขาไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างนะครับ แฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้รู้จักราติอูมากนัก แต่สำหรับแฟนบอลลาลิก้าสเปน รวมถึงคนที่ติดตามฟุตบอลในแถบนั้น นะครับ ก็ เห็นฟอร์มการเล่นของอันเดรราติอูเป็นอย่างดี แฟนๆของราโยบาเยกาโน่เนี่ย ใครที่เคยเห็นฟอร์มการเล่น ใครที่เฮ้ยดูแล้ว แม่งไอ้เจ้าหมอนี่ก็เหมาะที่จะมาเป็นตัวแทนเทรนต์อาร์โนนะ ก็ ลอง คอมเมนต์มาดูได้นะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ผลงานของไอ้เจ้าอันเดรเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็รออ่านคอมเมนต์อยู่นะครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่เรื่องของชายคนนี้ครับที่เป็น มือขวาอีกคนนึงของ เยือนคอปโอ้โหช็อตไปประมาณ2วินาทีนะครับ ผู้ช่วยของเยือนคอปนะครับต้องใช้ว่าอดีตผู้ช่วยของเยือนคอปอย่างปีเตอร์คาเวียนเนี่ยก็เข้าร่วมนะครับเข้าร่วมกับทีม RB Leipzig เป็นผู้ช่วยโค้ชนะครับก็ รอดูครับรอดูว่า ผลงานในการเข้าร่วมเครือเรดบูลที่ มีเยือนคอปเป็นที่ปรึกษาเนี่ย จะไปในทิศทางไหนแน่นอนว่า ไลซิกก็เพิ่ง เป็นที่รู้จักเมื่อ 4-5 ปีหลังนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครได้ รู้จักกับ RB Leipzig สักเท่าไหร่นักนะครับคุณผู้ชมก็ หวังว่าจะ ครบถ้วนนะครับสำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะทั้งเรื่องของ Pre-season เรื่องของนักเตะในทีมเราว่าเฮ้ยซีซั่นหน้าเนี่ย จะไปในทิศทางไหนจะมีใครอยู่กับทีมเราต่อบ้างหรือทีมอื่นๆเนี่ยที่มีความสนใจในตัวนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยมีใครบ้างรวมถึง นักเตะคนอื่นๆที่เราก็จ้องจะดึงมาร่วมทีมนะหวังว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ในวันนี้นะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ข่าวสารลิเวอร์พูลต้อง ONSIDE เจอกันครับ